สวัสดีครับพบกลับมาพบกับ Arc TJX Gaming กันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาลองเกมใหม่เกมหนึ่งนะครับ เกมนี้มีชื่อว่า Delta Force Hawk Ops นะครับ เป็นเกมออนไลน์นะครับ แนว Battlefield นะครับ เป็น Large Scale Battlefield นะครับ จะไม่เหมือนเกมแนว Battle Royale เนาะ จะเป็นแนวแบบBattlefield ก็คือยิง ตายเกิดอะไรแบบนี้ มีรถถังให้ มีเฮลิคอปเตอร์ให้ เป็น Large Scale Battlefield เป็นเกมที่ทำออกมา เป็นคู่แข่งกับ Battlefield เลยนะครับ ซึ่งไม่รู้จะเรียกว่าคู่แข่งได้หรือเปล่า เพราะช่วงนี้มันเป็นขาลงของ Battlefield อยู่ นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าตัวเกมเนี่ย ถ้าใครที่เคยเล่น Battlefield มาก่อน คือแทบจะมีความคล้ายกันเลย แต่ว่าจะมีความต่างกันเล็กน้อย เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ว่าตัวเกมเนี้ยมีข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้างจากที่ผมลองมาประมาณ 10 กว่าชั่วโมงนะครับ ตัวเกมตอนนี้ก็ยังอยู่ใน stage Alpha นะครับ ยังไม่ Beta เลยนะครับ แคมเปญยังทำไม่เสร็จด้วยซ้ำนะครับ เขาก็เหมือนทำ Alpha Test เป็น Closed Alpha Test นะ มาให้พวกเราลองเล่นกัน สำหรับใครที่อยากลองเล่นนะครับ ก็ เข้าไปที่Storefront ได้เลย เดี๋ยวผมลงลิงก์ Steam ไว้ให้นะครับ แล้วก็ไปกดปุ่มเขียวๆ Request Access อะไรสักอย่างเนี่ย แล้วมันก็จะให้คุณเข้าไปเล่นได้เลย ดาวน์โหลดแล้วก็เล่นได้เลยนะครับ ตัวเกมเนี่ย สเปคค่อนข้าง ไม่ได้กินสเปคมากนะครับ Optimize มาค่อนข้างดีเลยนะครับ Frame Rate ผมใช้การ์ดจอ 3070 ผมได้ frame rate ประมาณ 140 ผมตั้งล็อกไว้นะครับ ก็ ลองดูได้เลย ใครที่ใช้การ์ดจอ 2060 อะไรเงี้ย 1080 อะไรเงี้ย ก็ลองดูได้นะครับ อาจจะโอเคอยู่ สำหรับคลิปวันนี้นะครับ จะเรียกได้ว่ารีวิวก็เรียกได้ไม่เต็มปากเนาะ เพราะว่าตัวเกมมันยังอยู่ใน stage closed alpha อยู่ เรียกได้ว่าเป็นแบบ เป็น first impression แล้วกัน ข้อดีข้อเสียเป็นไง ชอบอะไรไม่ชอบอะไรบ้างนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยมันก็มีมาให้เล่นแค่ 2 โหมดเท่านั้นนะครับ ซึ่งหลักๆเลยก็จะมีโหมด Havoc นะครับ ก็จะคล้ายๆกับโหมด Breakthrough ของ Battlefield นะครับ ก็คือสลับกัน Attack Defense นะครับแต่อันนี้อาจจะไม่ได้สลับกัน อันนี้คือสุ่มว่าเราจะเป็นฝ่ายตั้งรับหรือว่าเป็นฝ่ายบุก แล้วก็มีจุดให้ 2 จุด แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราเป็นฝ่ายตั้งรับ แล้วถ้าสมมติศัตรูเขาเข้ามาจุด A กับจุด B เนี่ย เขาสามารถยึดได้เนี่ย เราก็ถอยร่นไปอีก โซนหนึ่งนะครับ ตัวเกมมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ แล้วก็อีกโหมดหนึ่งจะเป็นโหมดแนวแบบ extraction นะครับ คล้ายๆกับโหมด Hazard ของ Battlefield นั่นแหละนะ แต่ว่าผมอาจจะไม่ได้ลองเยอะเท่าไหร่ ผมเล่นไปแค่ตาหนึ่งแล้วก็บอกเลยว่าสำหรับผมนะ น่าเบื่อมาก แต่คนที่ชอบแนว extraction อาจจะชอบก็ได้ก็แนะนำให้ลองดูนะครับ เกมฟรีลองไปก่อนนะครับ ตัวเกมนะครับ เป็นเกม free to play แล้วเหมือนว่าจะลงบนมือถือด้วยนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันจะบังคับยังไง ขนาดเล่นบนเมาส์คีย์บอร์ดผมยังว่าบังคับยากเลย หลายปุ่มเหลือเกิน พอในมือถือนี่เนี่ย ซูฮกเลย respect คนเล่นเลย ถ้าคนเล่นได้นะ ผมนี่ยอมแพ้ นะครับ แล้วก็ยังไม่มีกำหนดลงในคอนโซลนะครับ ตอนนี้ก็คือหลักๆจะเป็น PC กับ mobile ก่อน Delta Force Hawk Ops นะครับ เห็นว่ามันเป็นเกมที่เคยทำมาเมื่อนานมาแล้วเป็นคลาสสิกนะครับ แล้วก็อันนี้ทางบริษัททีมินะครับเขาก็กลับมาทำซึ่งเกมนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นเกมจากประเทศจีนนะครับ โอ้เป็นเกมจากประเทศจีน แต่ว่า ฟังก่อน คือจะบอกว่าดีกว่า Battlefield 2042 อีก นี่ขนาดเป็นเวอร์ชัน Closed Alpha State นะ โอเค เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังกันดีกว่าว่า จากที่ผมเล่นมาทั้งหมด 10 กว่าชั่วโมงเนี่ย ผมเจออะไรบ้าง ผมชอบอะไรบ้าง ไม่ชอบอะไรบ้าง ข้อดีข้อเสียเป็นไงบ้างนะครับ เอาข้อดีก่อนเลยนะครับ เรื่องแรกเลยนะ ก็คือลื่นมากๆ Optimize ออกมาได้ดีโคตรๆนะครับ ผมใช้การ์ดจอ 3070 อย่างที่บอกไปนะครับ frame rate ผมดันขึ้นมา 144 เดี๋ยวทั้งๆที่เล่นกัน 32 คนมั้งรู้สึกว่าจะเล่น 32 หรือ 64 คนเนี่ยผมไม่แน่ใจ เอาจริงๆ ผมไม่ได้นับเลยอะ แต่ว่ากลายเป็นว่ามัน Optimize ออกมาได้ลื่นมาก แล้วก็ทำ frame rate ได้ดีกว่าที่ผมเล่น Call of Duty Modern Warfare 3 หรือเกม XDefiant อีก ถ้าเป็น 2 เกมนั้นนะผมจะได้เฟรมอยู่ประมาณ 120 นะ อันนี้ ต่อให้ผมปรับ High นะ ผมก็ได้ frame rate ประมาณ 130 อะ แต่ตอนนี้ผมปรับ low เพราะว่าผมมองไม่ค่อยเห็น มันนัวๆมั่วๆ ผมก็เลยปรับ low ก็ขึ้นไป 140 กว่าเลยนะครับ Optimize มาดีมากนะครับ คิดว่าสาเหตุที่มัน Optimize มาดีเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่ามันโหลด map เป็นช่วงๆ คืออย่างเกม Battlefield เนี่ย มันจะโหลดทั้ง map เลยใช่ไหมแบบทั้ง map the whole map เลย ถึงแม้ว่าคุณจะเสียโซนไป มันก็คือจะโหลดทั้ง map แต่อันเนี้ยมันจะโหลดเป็นโซน สมมุติว่าคุณไปเกิดที่โซนข้างหลัง มันก็จะโหลดเฉพาะ map โซนข้างหลัง ฉลาดไหม ในขณะที่โซนข้างหน้าถ้าสมมติว่าสู้กันไปแล้วจนยึดกันไปแล้วเงี้ย เราโดนถอยร่นมาข้างหลังเงี้ย ไอ้ map ข้างหน้าเนี่ย โซนข้างหน้าเนี่ยมันจะไม่ โหลดละ มันก็จะโหลดเฉพาะ map ที่ 2 ก็คือเหมือนเป็น map เล็กอะ ถือว่าเป็นการ optimize ที่ฉลาดเลยนะ
Initiating assault on Bravo 1.
อีกข้อดีหนึ่งนะที่ผมค่อนข้างชอบเลยนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ คือเรื่องของการแต่งปืนนะ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะครับ คือเกมนี้แต่งปืนได้ละเอียดมากๆ ปกติ Modern Warfare 3 เงี้ย Call of Duty เงี้ยอะแต่งปืนได้มากสุดก็ 5 ชิ้นถูกไหมครับ 5 ชิ้นแต่ไอ้นี่ครับผม โอ้โห แต่งได้เยอะมากๆ ดูสิ มีชิ้นส่วนแบบหลากหลายมาก เท่ไหมใครที่แบบชอบแบบแต่งปืนนะเกมแต่งปืนนะ นี่เลยฟินแน่นอนแค่แต่งปืนก็ฟินแล้ว คือแบบ ใส่ได้ทั้งแบบเร็ว ใส่ได้ทั้งแบบไฟฉายกับเลเซอร์พร้อมกัน นะครับ เปลี่ยนเนี่ยใส่อันนี้ยังได้เลยเนี่ย ใส่เข้ามาอ่ะกด install เข้ามาได้ โอ้โห หล่อๆเลยนะครับ ซึ่งการแต่งแต่ละอย่างเนี่ยมันก็จะมีผลต่อ stat นั้นๆนะครับ stat หลักๆที่สำคัญก็จะมี damage range control handling stability accuracy นะครับ มี detail ชัดเจนโห คือดีมาก ระบบแต่งปืนมันสุดยอดเลย ผมชอบมาก แล้วที่สำคัญนะ ที่พีคเลยคือเราสามารถที่จะปรับแต่งได้อีกชั้นหนึ่งนะ ถ้าเรากดมาที่สต็อกสมมติ ยกตัวอย่าง ผม calibrate นะ ผมสามารถที่จะ นี่ดู โอ้โห เจ๋งไหมล่ะ เจ๋งไหมล่ะคุณผู้ชม แล้วคุณผู้ชมก็สามารถแต่งอย่างอื่นได้นะ อย่าง foregrip เนี้ย สมมติว่าผมจะใช้อันนี้ใช่ปะผม install calibrate ได้ นี่ดู แล้วเวลาเราแต่งแต่ละแบบจะเห็นป่ะ สังเกตได้เลยว่าตรงด้านซ้ายมัน stat มันจะเปลี่ยน ก็คือคล้ายๆกับ tuning ของ Modern Warfare 2 แหละ แต่อันนี้มันทำถึงอ่ะ มันแบบทำได้ลึกมาก กล้องเงี้ยใส่ได้ 2 อัน สมมติว่าคุณจะใส่อันนี้อันหนึ่งเป็นกล้องยาว แล้วกล้องมีให้เลือกเยอะด้วยนะ เป็นอันไหนดีอะอันนี้แล้วกัน install แล้วก็กล้องเล็กนะครับ สามารถเลือกได้อีก แต่ผมยังไม่ได้ปลดล็อก แล้วเลเวลปืนนี้อย่างเยอะเลยนะ อย่าง MC16 เนี่ย MC16 อ่ะ ก็คือมีเลเวลประมาณ 83 เลเวลนะผมโชว์ให้ดู นี่ อันนี้คือที่ผมแต่ง แล้วคือ grip หลากหลายมาก สุดยอดไหม เจ๋งไปเลยเนาะ Operator อันนี้ก็จะคล้ายๆกับ Battlefield 2042 อ่ะ ก็คือแต่ละตัวจะมี skill ของตัวเอง
Kai, reporting.
เนี่ย เห็น ไหม
Good health to you, bruv.
อันนี้ heal อะไรอย่างนี้ แต่ว่าตัวละครอาจจะยังไม่เยอะเท่า Battlefield 2042 เนาะ แต่อันนี้ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ผมค่อนข้างชอบเลยก็คือเรื่อง rank นะครับ rank เนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่ามันจะเป็นคล้ายๆกับ XDefiant จะแบบตึงๆ อะไรอย่างนี้ แต่อันเนี้ยจากที่ผมเล่นมาเนี่ย คือมันเราแพ้เราไม่เสียอะไร เพราะว่าแน่นอนอยู่แล้วเราไม่สามารถควบคุมได้ว่าทีมจะต้องชนะหรือแพ้ คิดดูดิมันเป็น 10 คนอะ 30-40 กว่าคนอะคือมันก็ต้องมีแพ้มีชนะสลับกันอะเราสลับทีมไม่ได้ด้วยนะ ฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเล่นแพ้หรือคุณเล่นชนะ คุณจะได้สกอร์เนี่ย อย่างผมเนี่ยได้มา 1,000 กว่าสกอร์ละ เลเวลมันก็จะ up ขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ ranking เนี่ยขึ้นมาเนี่ยนะ แล้วก็เล่นเพื่ออะไร เพื่อที่จะปลดล็อกของรางวัลแบบนี้ เนี่ยเห็นปะสังเกตตรงสกอร์ ตอนนี้ผมสกอร์อยู่ที่ประมาณ 1,900 1,000 อะไรเงี้ย สกอร์มันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆ แต่คราวนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยตอนสมมุติว่าเราอยู่ general เงี้ย เราจะต้องไปเจอคนที่ Elo score 5,700 ถึง 7,199 อย่างนี้หรือเปล่า เพราะถ้าเป็นแบบนั้นนะผมว่าไม่น่า work นะ น่าจะหาห้องไม่เจอเลยนะ หรือว่ามันสุ่มเหมือนกันแค่อันนี้เอาเป็นแบบกิมมิกกันเนี้ย ถ้าเป็นอย่างนั้นคือดีมาก คือมันทำให้แบบเราไม่ตึง เราไม่รู้สึกเครียดอะเราก็เล่นไปเรื่อยๆของเราเนี่ย แล้วเราก็เอารางวัลเนี่ยเก็บรางวัลมาเรื่อยๆ เหรียญพวกเนี้ยก็คือเอาไป up level ปืนได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นปืนที่ผมไม่เคยอัพเลยเงี้ย เรากด level up มันก็จะสามารถ นี่อัปเกรดได้อ่ะอันนี้มันคือแต้ม ใครที่เล่น COD Mobile น่าจะคุ้นกับระบบนี้นะ เพราะอันนี้ทีมิเป็นคนทำไง ก็ระบบคล้ายๆกัน อันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบนะ อีกเรื่องหนึ่งที่ผมชอบคือเรื่องของ Challenge ครับผม คือ อันเนี้ยมันก็จะมีเรื่องของ Challenge นี่ตรงนี้ Event นี่ Collection เนี่ย โอ้มีอะไรให้เก็บเยอะแยะไปหมดเลย นะ ก็พูดได้ง่ายๆว่าคือมีอะไรให้ทำอ่ะ มีเช็คอินเนี่ย Recruit Check In อันนี้ก็จะคล้ายๆกับอีเวนต์หนึ่งของ Call of Duty ผมจำได้ว่ามันมีให้มาล็อกอินทุกวัน Battle Journey อันนี้ก็คือ Battle Pass นั่นแหละ เพียงแต่ว่ามันจะแจกเป็นแบบเหรียญ Weapon EXP อะไรแบบนี้ แล้วถ้าคุณเล่นไปเรื่อยๆ คุณก็จะปลดล็อกตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีอะไรภารกิจ Challenge นะครับ นี่ Challenge ต่างๆ Extraction Challenge Combat Challenge อะไรอย่างนี้ นะ ก็จะแจกของรางวัลในนั้นรวมไปถึงตัวละครด้วย ก็จะคล้ายๆกับพวก XDefiant อะไรอย่างเงี้ยแหละ
ตัวที่เราใช้มันสไลด์ได้พี่อาร์ตเหมือน Call of Duty อะ
อ๋อเหรอ แต่ว่าตัวอื่นไม่ได้เหรอ
ใช่ตัว อื่นสไลด์ไม่ได้
อ่า
We're down to our final sector. Defeat the enemy.
โอเคผมได้วิ่งเร็วละ
Sir.
วิ่ง
เฮ้ยแต่คุณบอมผมอยากให้คุณบอมมาลองเกมนี้ เดี๋ยวมันก็ปิดแล้ว
ในสภาพ
ฮะ
เป็นอัลฟาเลยแหละไม่ใช่เบต้า
อัลฟาใช่
เอาอัลฟานี่
เป็นอัลฟาที่ดีมากๆเลยนะ
ยังไม่เสร็จกว่าเบต้า
เฮ้ยแต่เอาจริงเกมดีกว่า Battlefield 2042 ล้านจริงนะ จริงๆเกมดีกว่า Battlefield 2042 ตอนเกมออกอ่ะ เอาผมกล้าพูดเลยจริงๆ
จริง
เอาจริงเดือน2เดือนเลยเอา Battlefield 2042
Initiating assault on Charlie 1.
ผมเข้าอาชาลีวันแล้วพี่อาร์มช่วยหน่อย
โอเค
นี่มันเป็นค่ายอะไรอ่ะ
Outstanding work.
เย
เอ้ยชนะ
Our defensive position holds strong.
้ <laughs>
Mission accomplished.
โคตรสนุกเลยอะ
มันเป็นเกมของค่ายไหนอ่ะค่ายจีนปะ
เจ๋งวะ ใช่จีนนะเกมจีนนะจีนแดง
ใครจีนใครจีน
โอ้โหไอ้เหี้ยช่วงนี้แม่งจีนแม่งตัวตึงเลยว่ะ
แดงแปรด
ค่ายจีนนะ
เกมดีจริง
อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบ impression นะครับ ที่ผมเล่นแล้วผมรู้สึกชอบแล้วก็ประทับใจนะ ในส่วนของข้อเสียหรือสิ่งที่ไม่ชอบเนี่ย ก็มีเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของ แต่งปืนตอนอยู่ในเกมไม่ได้นะครับ ก็คือถ้าสมมติว่าคุณจะแต่งปืนน่ะ คุณก็ต้องแต่งให้เสร็จในข้างนอกเกมเลยนะครับ แต่อันนี้เชื่อว่าเดี๋ยวในอนาคตเขาน่าจะปรับแหละ นะ แต่ณตอนนี้ถ้าสมมติว่าจะเปลี่ยนปืนในเกมระหว่างเกมหรือเปลี่ยนของแต่งอะไรเงี้ย ก็คือจะต้อง ใช้ช่อง loadout เอานะครับ ซึ่งก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ นะ ผมอยากให้มันสามารถแต่งได้แบบระหว่างที่เรากำลังเล่นอยู่นะครับ แล้วก็อีกข้อเสียหนึ่งที่ผมไม่ค่อยชอบเลยก็คือเราไม่สามารถใช้อาวุธใช้ปืนข้ามคลาสได้ ยกตัวอย่างเช่นถ้าผมจะใช้ M16 เนี่ย มันก็จะมีในกับคลาสหนึ่งเท่านั้น ถ้าผมย้ายไปเล่นตัวหมอเนี่ย ก็จะไม่สามารถใช้ M16 ได้อะไรแบบเนี้ย มันก็จะคล้ายๆกับ Battlefield แหละ อ้างอิงตาม Battlefield เนอะ แล้วก็อีกข้อเสียหนึ่งที่ผมไม่ค่อยชอบเลยเนี่ย ก็คือจะเป็นเรื่องของ การคุม recoil ที่ค่อนข้างยากมากๆนะครับ คือเกมเนี้ย Time to Kill มันค่อนข้างเยอะนะ ด้วยความที่มันเป็น Battlefield อะเนอะ ระยะไกลอะไรเงี้ย มันจะต้องแบบทำให้เกมมันแบบ ช้าลงหน่อย นะครับ แต่ว่าผมมองว่า recoil อะคือแบบเยอะมากๆ คือผมพยายามแต่งปืนอัดเข้าไปเนี่ย คือแบบ recoil เยอะมากๆ เล่นค่อนข้างยากอยู่นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยผมก็เพิ่งค้นพบวิธีที่จะทำให้ Visual Recoil มันดีขึ้น นะครับ นั่นก็คือคุณจะต้องไปจูนกล้องนะครับ ให้มันเป็นแบบ ไม่ซูมอ่ะ ถ้าเป็นแบบเนี้ย เวลายิงมันจะนิ่งกว่าเยอะมาก เวลายิงไกลก็จะดีกว่า ถึงแม้เราจะเห็นศัตรู ไม่ได้ซูม นะครับ แต่ว่าเวลายิงมันโดนง่ายกว่า ผมก็ไม่รู้ไปเล่นไป10กว่าชั่วโมง หัวร้อนหลายรอบมาก นะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อเสีย แต่ผมมองว่าไอ้ข้อเสียเหล่านี้ที่ผมพูดมาคือแบบมันแก้ได้โคตรง่ายเลย นะ เพราะว่าผมมองว่าเกมเนี้ย core mechanic อะ core เกมทำมาได้ดีมากๆ คราวนี้ที่เหลือก็คือต้องสนับสนุนมันอย่าทิ้งมันนะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่ผมชอบเลยคือมันมีแคมเปญด้วย แคมเปญเนื้อเรื่องคิดดูดิเกมฟรีอะแต่ว่ามันให้แคมเปญมาด้วย ผมนี่งงมากเลย คือ มันไปเอาตังค์มาจากไหนเนี่ยไม่แบบ monetize หน่อยหรออะไรเงี้ย ไม่ให้กะให้คนเติมตังค์เลยใช่ไหมอะไรอย่างงี้หรือว่ามันจะขายแคมเปญเป็นแบบจ่ายตังค์อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่าโดยรวมผมค่อนข้างชอบเลยอะแบบเป็นเกมที่สนุกมาก แล้วก็อยากให้มันมีหลายโหมดมากกว่านี้ บางทีเล่นในโหมดแบบAttack Defense AD เขาเรียกว่าโหมด AD ก็แอบเบื่อนิดนึง เบื่อพวกรถถังแคมป์อะไรเงี้ยอยากเล่นโหมดเล็กๆบ้างแบบ Domination Frontline อะไรเงี้ยแบบ Infantry Only อะไรเงี้ย ก็ต้องรอดูต่อไปว่าเกมนี้จะทำถึงไหม เกมนี้จะแบบ จะทิ้งกลางทางหรือเปล่านะครับ ก็หวังว่าจะไม่เป็นแบบนั้นเนาะ จากตัวเกมจากที่ลองมานะ ผมว่าถึงแม้ว่ามันจะคล้ายๆ Battlefield ก็จริงนะ แต่ว่า พวกแอนิเมชันต่างๆ gunplay อะไรเงี้ย ผมว่ามันพยายามทำให้คล้ายๆกับ Call of Duty นะ คือมีการวิ่งแบบยกปืนขึ้นอะไรเงี้ย เออ อันนี้เป็นมาตรฐานเลย Call of Duty Modern Warfare Call of Duty Warzone เงี้ย ยกปีเขาเรียกอะไร Double Sprint เดี๋ยวนี้หลาย ๆ เกมก็มีแล้วรวมถึงเกมนี้ด้วยเหมือนกัน นะ อันนี้ก็โอเคนะเกม gunplay ก็สนุกดี โอเคครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม ก็หากชอบคลิปนี้นะครับ รบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ช่อง Arc TJX ช่องนี้ด้วยนะครับ ก็ถ้าใครมีคอมเมนต์อะไรก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับ แนะนำนะไปลองโหลดกันมาเล่นดูนะครับ สนุกสนุก โอเคครับสำหรับวันนี้ Arc TJX เข้าไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ